ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผมช่องของเก้าพารวยครับพี่น้องกับสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมาติดตามครับผมพี่น้องตัวเลขแนวทางครับผมกับพ่อแต้มครับพี่น้องครับสำหรับคลิปครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับเป็นสำนักใหญ่ครับพี่น้องอีกหนึ่งสำนักเนาะพี่น้องเนาะที่ครับผมควรจับตาเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับเลขวิ่งเลขจับคู่นี่กะครับผมพี่น้องบ่ธรรมดาครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับของรัฐบาลไทยครับผมก็เข้ามาเบิ่งเอาครับผมในช่องของเก้าพารวยครับพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวครับผมเก้าพารวยจะพาพี่น้องนะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางกันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ
อ่า
ผม
ผม
ครับสวัสดีครับผมพ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะพ่อแต้มจะปล่อยต่องวดเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับผม
ครับ
ปล่อยต่องวด
เอามาเบิ่งเบิ่งสูตรนำกันซะก่อน
ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสูตร สูตรที่เก่งๆพี่น้องที่ครับผม
เก่งๆ ว้าวเป็นมั่วๆสัตว์บ่ครับ เอฟ ซี
นะฝนฟ้าก็ครึ้มมากพี่น้อง
สูตรนี้เจ็ดกับแปดสูตรนี้หกกับเจ็ด มั่วๆเลยเนาะบรรยากาศ เอฟ ซี ฝนก็ตกพอฝนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ อันนี้เจ็ดกับแปดนี่หกกับเจ็ดส่วนกันอยู่ที่เจ็ดนะครับ งวดนี้อันนี้สี่กับห้า อันนี้ก็ได้สี่กับห้าคือกัน นะครับ เอฟ ซี งวดพอเตรียมเสียวมันเป็นสี่บาทคือส่วนกันทั้งสองตัว นะครับ
ครับผม
นี่ครับชุด
โอ้ชนกันสี่กับห้าสี่กับห้าสองสูตร
ส่วนกันสี่กับห้า ครับ วันนี้สูตรที่มันเข้าอีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
งวดก่อนมันได้หกเจ็ดแปดมันบ่
ครับ
หกเจ็ดแปดมันก็เข้าเจ็ดมันบ่ครับ
อืมครับผมเข้าที่เจ็ด
เอองวดนี้มันได้เก้าศูนย์หนึ่ง นี่ครับ เก้าศูนย์หนึ่ง พอเตรียมที่จับเอา เอา เอาเป็นหกชุดซะก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นโค้งสุดท้ายยังน้อยเขาก็มาตัด ครับ อยู่นี่มีเก้าหนึ่งสามเห็นบ่เมื่อกี้สามห้าเจ็ดเข่าเจ็ด เก้าหนึ่งสาม ครับเบิ่งเอาหาตัวส้นนะครับ เอฟ ซี อันนี้ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดนี่เข่าเห็นบ่
ครับผม
งวดนี้มันได้สองสี่ห้า
กับส้นกันสามสูตร
สี่กับห้า
ส้นกันสามสูตร
สามสูตรแล้วสี่กับห้านี่
ครับผม
อืม อันนี้เจ็ดกับแปด เข่าเจ็ดเป็นบ่
ครับ
เออหลายสูตร มานี่มันได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผมอืม
เนี่ย งวดนี้ศูนย์กับหนึ่ง
มานี่มันจะเข้าหนึ่ง
ชนกันที่หนึ่งแล้วสองสูตรแล้วพี่น้อง
เออ เออเอออันนี้ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้เป็นตัวเน้นแต่ว่าพอเตรียมสีบ่ทันเน้นให้
ครับ
ครับผม
บัดนี้คือพอเตรียมจะเอาสูตรหลักเลย สูตรหลักเมื่อกี้มันได้เก้าศูนย์หนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เออเก้าศูนย์หนึ่งเนาะเบิ่งนำกันแล้วนี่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 สูตรนี่ เก้าศูนย์หนึ่งนี่ อันนี้พอเตรียมสิเอาเลย
ครับ
เออ เอาเอาออกเลยบัดนี้
อ่ะหลังจากเบิ่งสูตรกับที่ชนกันแล้วพี่น้อง
อืม ครับผมต้องมีที่ไปที่มานะครับ
ที่นี้พอ กับ วันนี้พอเตรียมจะจับ
เออ
เก้าชุด เก้าชุดหรือหกชุดผู้แทน
มันจะเป็นหกชุด
หกชุด
อืมจับเต็ม
ก็จับชุดเต็มหกชุด
วันนี้สูตรนี้ก็เข่าได้นี่
ครับผม
อันนี้ห้าหกเจ็ดแปดมั้
อืม ครับผมเข้าที่เจ็ดครับผมโอ
ก็เข่าเจ็ด อืม
้
อันนี้สามสี่ห้า
สามสิบห้าชนกันอีก
สี่สูตรเหรอ
ครับผมสี่กับห้าชนกัน
แมน
ครับผม
เออ
อ่ะวันนี้พ่อแต้มจะคัดเอาสูตรใด
อืม
อ่ะ
คือคือจี
จับตาเบิ่งกันพี่น้อง
อันนี้สามสี่ห้ามันชนอยู่สี่กับหาอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เออ เอา
อ่ะ
หลักๆพอเตรียมเกี่ยวสี่กับหานี่ไว้ก่อน
ครับ
กับ เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะเบิ่งน้ำกันครับเอฟซี
ครับผม เอาพี่น้อง เอฟ ซี ขยับเข้ามากันนะครับ
ครับ เบิ่งน้ำกันได้งวดนี้สิบหกนี่เนาะ
ครับงวดประจำวันที่สิบหก
อืม
มิถุนายน สองห้าหกหกกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
มิยอ
พอเตรียมปล่อยกันต่องวด นะครับ
หกหก ปล่อยต่องวด
ครับผม ก็หัวบ่แหลมไหมเนาะบัด <laughs> เมจิ
ฝนไหน
คุณดิ
เนาะปล่อยต่องวด อ่านออกกับเขียนได้พ่อละพี่เนาะ
ครับผมตัวหนังสืองามครับผม ปล่อยต่องวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะพี่น้อง พอเตรียมจะจับ นะครับ ชุดเต็มหกชุดพี่น้องที่ครับผมบนล่าง นะครับ
บนอย่างเดียว
เอาบนอย่างเดียวพอเตรียม
แมน
เอาครับบนอย่างเดียว นะครับ
เอาไปวิ่งเลยนี่ เดี๋ยวจี
ครับ
อืม
โอ้สี่กับห้า
ครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ วันนี้ พ่อเตรียมจะเอาไปเป็นหลักสิบเด้อ เอฟ ซี เด้อสี่กับห้านี่แต่ว่า
ครับ สี่กับห้าเป็นหลักสิบเป็นบ่ครับ
ครับแต่ว่าก็มักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำ
ครับผม
เอา เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ครับปล่อยหกชุดก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มมาตัดให้โค้งสุดท้ายอันนี้พอได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะครับเนาะห้าเอาห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับวันนี้หลักสี่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับหกชุดนะครับเนาะ เอฟ ซี จะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวใส่โลโก้จังหน่อยก่อน
อืม
อย่าเด้อผู้ยิทาโดดอยู่ก็มีเด้นี่ตัวข้างนอกเนาะอีพี่เนาะกับทีมงาน
ครับผม
อยู่น้ำกันบ่าวแหลมผ้ารวยเก้าแปดผ้ารวยครับสามคนครับก็เรียกว่ากันทั้งนอกน้ำก็มี
ครับผม
อืม
อ่ะเบิ่งแต่เพื่อแนวทางและบันเทิงอ่า
มั่นใจงวดนี้มั่นใจครับ
ครับผม
มั่นใจเลยครับ
โอ้งวดนี้
อืม
ชุดบนหกชุด
ชุดบน
งวดนี้เลขที่สวยงาม มามันบ่พอแต้มหมด
แมนครับงามงามไร
ครับผม
ครับโอ้เปิดไฟแก่งจังปางเลยบัน
โอ้ยเมื่อกี้ก็ลืมเปิดเนาะพี่น้องที่ก็เฮ็ดมือ
อ่า แมน
เอ้ยเบาแหลม
ซึมอยู่
ครับ
ตื่นไฟพี่น้องเอ้ย
เอาสิบหกมิถุนายนหกหกนะครับเด้อพอเตรียมปล่อยต่องวด
ครับผม
บน สี่กับห้า ครับสี่กับห้าเอามาจับเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เอาไป
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ ปล่อยต่องวดกันนะครับ พี่น้องอ่ะ
ครับผมครับพ่อแต้ม
พอแต้มหันหน้ามา
ครับผม
หวัดดี เอฟ ซีกันนะครับ
ครับ ขอบคุณพ่อแต้มหลายๆครับผม
ครับผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ผมเอาสู้ๆมันๆนะครับเด้อ
ผม ครับผม
เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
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 อ่ะขอบคุณครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับทั้งช่องของก้าวพารวยครับพี่น้องก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาครับผมเป็นแรงเชียร์แรงใจครับผมครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมสำหรับท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะครับก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ
ว่าสิว่าเอาให้เบิ่ง
ครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของพ่อแต้มครับพี่น้องครับพ่อแต้มครับผม
เก้าพยายามไปล่าง
ครับให้ปล่อยเลขบนครับผมปล่อยต่องวดนะพี่น้องเนาะครับผมบนสี่กับห้าครับพี่น้องเลขวิ่งครับผมครับสำหรับจับคู่ก็มีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับพี่น้องชุดเต็มครับผมครับสำหรับพี่น้อง
จัดชุดเต็มไปก่อนห้อง
เอฟ ซี ท่านใดเห็นแล้วนะครับเนาะครับก็อย่าลืมครับพี่น้องรีบจับจองนะพี่น้องลอตเตอรี่เอาไว้ครับ เดี๋ยวหมดก่อนครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับทั้งช่องของน้องก้าวพารวยครับผมต้องขอลาพระจากพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม